สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่ครับผมก็ได้มาเจอนี่ครับ ผักพื้นบ้านนี่ครับ ส่วนใหญ่คนเขาก็ไม่รู้จักกันหรอกครับ นี่ก็ชื่อว่าเขาก็เรียกว่าเปราะป่านะครับ เปราะป่าหรือว่า ตูบหมูบนะครับ ตูบหมูบ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับว่ามันอะไรก็เห็นมานานนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนี่ครับ เขาว่ากินได้ด้วยนะครับ เอาไปจิ้มกับน้ำพริกมะพร้าวนะครับ ที่ทางภาคกลางผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ถ้า ทางบ้านผมเขาเรียกว่าโบะโดงหรือจรวโดงนะครับ ก็หมายความว่าน้ำพริกมะพร้าวนะครับ ก็เป็นภาษาเขมรนะครับนี่ครับ ส่วนที่เขาจะใช้กินก็ นี่ครับก็จะเอายอดไอ้ตรงนี้แหละครับ ใบนี้มันแก่มันแข็งก็ น่าจะกินไม่ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้มันออกดอกแล้วครับ รสชาติก็เขาว่าแบบรสชาติก็คล้ายๆกระชายนะครับ เผ็ดๆซ่าๆนะครับ แล้วก็มันเป็นสมุนไพรนะครับ ตรงเหง้ามันเนี่ย ตรง เหง้าใต้ดินมันก็ มีสรรพคุณเป็นสมุนไพรแก้อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ใต้วิดีโอนะครับ นี่ครับได้เข้ามาเจอครับ กินได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเอาไปกินดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ